แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 400 คำสำหรับรีวิวรอเรือถอถุง 2025 Honda Civic Pickup ในรูปแบบภาษาไทยครอบคลุมเรื่องภายนอก ภายใน สมรรถนะ และราคา โดยไม่มีหัวข้อเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติเหมาะสำหรับใช้เป็นเสียงพากย์หรือพูดหน้ากล้อง Honda Civic Pickup 2025 มาแล้วครับ และต้องบอกเลยว่านี่คือรถกระบะที่ไม่เหมือนใครจริงๆ ผสมผสานดีไซน์เรียบหรูแบบรถซีดานเข้ากับความอเนกประสงค์ของรถกระบะได้อย่างลงตัว ด้านหน้ารถยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Civic รุ่นใหม่ด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบกระจังหน้าทรงสปอร์ตและเส้นสายที่ดูดุดันแต่ไม่เกินไป ด้านข้างมีความกระชับคล่องตัวเหมาะกับทั้งในเมืองและวิ่งทางไกล ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วกับซุ้มล้อที่ขยายออกเล็กน้อยช่วยเพิ่มความบึกบึนได้อย่างพอดี เข้ามาดูภายในกันบ้างครับ ห้องโดยสารของ Civic Pickup รุ่นนี้ดูเรียบง่ายแต่หรูหราพวงมาลัยทรงสปอร์ตแผงคอนโซลหน้าดีไซน์สะอาดมีแถบระบายอากาศลายรังผึ้งที่ดูเก๋ หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วลอยตัวใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีจอดิจิทัลฝั่งคนขับแบบคมชัดปรับแต่งได้ตามต้องการพื้นที่เก็บของด้านหลังเมื่อพับเบาะขึ้นจะกลายเป็นที่วางสัมภาระเพิ่มเติม วัสดุภายในสัมผัสดีมีทั้งพลาสติกแบบนุ่มและการตกแต่งด้วยตะเข็บเทียม ดูใส่ใจรายละเอียดมาก ในส่วนของขุมพลังมีให้เลือก 2 แบบครับ รุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ให้กำลัง 158 แรงม้าขับขี่ในเมืองได้สบาย แต่ถ้าอยากแรงขึ้นแนะนำรุ่นเทอร์โบ 1.5 ลิตร ที่ให้แรงม้าถึง 190 ตัวพร้อมแรงบิด 179 นิวตันเมตร ระบบเกียร์ CVT และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเลือกได้ ช่วยให้ขับสนุกเข้าโค้งมั่นใจไม่ว่าจะบรรทุกของหรือขับเปล่า เรื่องราคา Civic Pickup มาในราคาที่แข่งขันได้เริ่มต้นประมาณ 900,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจไปแตะถึง 1.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและเครื่องเทอร์โบ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความอเนกประสงค์ถือว่าคุ้มค่ามาก ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ผสมผสานความสปอร์ต ความคล่องตัวและความอเนกประสงค์ในคันเดียว Civic Pickup 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจสุดๆ ครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นพร้อมคำแนะนำภาพประกอบ เสียงพากย์หรือใส่เสียงดนตรีพื้นหลังแจ้งได้นะครับ